ปังอะไรเลยนะคะ กลับมาอีกครั้งกับการ React BNK48 นะคะ ก็คือหลายคนน่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วว่าวันนี้เราจะมา React Saikyou Twintail แอบสารภาพก่อนเลยว่า ดู performance ใน TikTok มาแล้ว แต่ว่าเราดูแค่ท่อนฮุกนะคะ แล้วเราก็เลยแบบแกะท่ามันนิดหน่อยแล้วใจอ่ะมันไม่ไหวจริงๆ ใจมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องฟังเพลงเต็ม เพราะว่าเพลงมันน่ารักมาก วันนี้เราก็เลยจะมา reaction Saikyou Twintail BNK48 Dance Performance กันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไป react กันเลยดีกว่าค่ะ ไป น่ารักมาก เออแฟมโอ๊ย
บันไดข้างๆโรงยิมอยู่ฝั่งตะวันตกที่ที่ฉันคอยรอ
น้องมีนน่ารักมาก
คอยรอ
ดีใจมากที่น้องได้เป็น center อะแบบ
ที่เดียวที่จะเจอที่จะเดินผ่านนักเรียนรุ่นน้องนั่นไง
น้องชายมาก
เหมือนมันบังเอิญเวลาตอนช่วงกลางวันทำมากี่ครั้งแล้วไม่ได้นับเลยเธอ
ข่มใจไว้
ไม่รู้เนียนๆก็เพียงแค่อยากจะเจอ ก็คอยมองหาเธอจริงๆ และนี่คือเสียงที่ฉันคุ้นเคยแววมา ก็เลยหันหลังไปไม่คิดไม่รู้ว่าก็จะภาวนา จริงแล้วนะ นั่นคือเธอ
โอ๊ยน่ารักมาก
เดินเข้ามา ชอบจริงๆเลยใช่เลยใส่เขียวสีแดงมันเข้ากับเธอจริงๆจนหัวใจแทบหยุดนี่เธอเธอมาผมเป็นสองข้างอย่างนี้ทำไม
เนื้อเพลงน่ารักมากไม่ไหวแล้ว
ต้องชอบต้องเลี้ยวมองตกหลุมรักหมดใจ คือเธอคนนี้เลยใส่เขียวสีแดงชอบชอบเธอชอบและชอบเธออีกในโลกใบนี้เธอน่ารักที่สุด ยกนิ้วให้เลยคนนี้
จะบรรยายความน่ารักของสิ่งนี้ได้ยังไงคะทุกคน ขอคำนิยามความน่ารักนี้หน่อยค่ะ ชอบอ่ะ ชอบที่ BNK ทำเพลงแนวนี้ แปลแบบนี้ สไตล์นี้มันแบบ
จะอยู่นานสักเท่าไร จะเปลี่ยนทรงผมตอนไหนไม่รู้จริงๆจะรู้จริงๆ
มันทำให้สาวน้อยใจฟูอ่ะ เข้าใจปะเข้าใจเรื่องราวปะ
อารมณ์ของเด็กผู้หญิงช่างน่าสงสัยอะไรแบบนี้ยังไง
ว้าว
เหมือนแรงจูงใจ
ลูกอย่าโตไปมากกว่านี้
มองดูมองซ้ำวนไป มองเธอกี่ครั้งแล้วไม่ได้นับเลยเธอฉันตะพรึง ก็แค่ในใจของฉันมันแอบหลงรักเธอคนเดียว ส่งโพนีเทลที่ฉันเห็นเธอเมื่อวาน
นี่ทำผมทรงนี้มาเพื่อเพลงนี้เลยนะคะ
ดูดีจริงๆแต่ก็รู้สึกเหมือนว่าแล้วกับหลุดออกมา ออกมาจากหนังสือ นถูกเธอน็อกเอาเข้าแล้วสิถ้ามีใครได้เห็นแค่รอยยิ้มของเธอคนนี้ ไม่ว่าจะยังไงก็แพ้แพ้เธอแบบนี้ อยากโอบกอดเธอสักทีจุนโจซีเต
เฮ้ยน่ารักมาก
ขอเธอเป็นแบบนี้ให้นานจะนานได้ไหมต่อจากนี้จะไม่ขออะไรอีกจัดทรงนี้เลยเธอนะ
เฮ้ย รอยยิ้มอ่ะรอยยิ้มของน้องอ่ะ โอ้จะบ้าจะบ้าตายโดนตบ <laughs>
จะขอได้ให้เธอเป็นแบบนี้ ทรงนี้ที่เหมาะสมตลอดกาลทวินเทลนี่แหละใช่เลยที่สุด กับเธอคนดีเด็กสาวคนนี้
อุ้ย
มันแบบไม่เปลี่ยนไปเลยได้หรือเปล่าชอบจริงๆเลยใช่เลยสายเขียวสีเตมันเข้ากับเธอจริงๆจนหัวใจแทบหยุดนี่เธอเธอมัดผมเป็นสองข้างอย่างนี้ทำไม
เฟรม จังหวะเมื่อกี้ดีมาก Oh my god
พวกผู้ชายต่างเลี้ยวมองตกหลุมรักหมดใจ คือเธอคนนี้เลยสายเขียวสีเตชอบอะชอบเธอชอบและชอบอีกในโลกใบนี้เธอน่ารักที่สุด ยกนิ้วให้เลยคนนี้
อุ้ยน่ารักมาก เฮ้ย ไม่มี MV ได้ไง อุ้ยเสียงดังไปป้าทุกคนคือ มันต้องมี MV หรือเปล่า จบแล้วเหรอ ไม่อยากให้จบเลย อยากดูอีก อยากดูอีกเรื่อยๆ น่ารักมาก เฮ้ย BNK คะทำอะไรอยู่คะ ต้องการ MV ค่ะ ต้องการ MV เดี๋ยวนี้ค่ะ ก็คือน่ารักมาก แล้วน้องๆ perform กันน่ารักมาก คือเอาจริงนะ เรารู้สึกว่าแบบเราชอบ BNK เวลาแบบทำเพลงแปลสไตล์นี้ เรารู้สึกว่า เป็นคำแปลที่มันทำให้ใจฟูได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่แบบมันจะมีช่วงยุคแรกๆ ที่เฮ้ยคำแปลมันกระแทกใจสาวน้อยอ่ะนึกออกใช่ปะแล้ว สำหรับเพลงเนี้ยมันกลับมาอีกครั้งเราได้แบบ feel moment นั้นอีกครั้งหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบ น้องๆน่ารักมาก เนื้อเพลงน่ารักมากท่าเต้นน่ารักมาก คือเข้าใจแล้วว่าทำไมแบบเพลงนี้มันกลายเป็นแบบไวรัลนึกออกปะแล้วก็ เรารู้สึกว่าเราอยากให้มันมี MV <laughs> เพราะเราอยากแบบเสพความน่ารักความสดใสของน้องๆ แล้วเรารู้สึกว่าแบบ ตัวถ้ามาทำเนื้อ MV จริงๆอะเราน่าจะได้แบบ เห็นน้องๆมากขึ้น น้องๆหลายๆคนอาจจะแบบได้มีโอกาส shine มากขึ้นในจุดของน้อง เพราะว่าแบบ perform ดีมาก อันนี้เราขอชมเลย แต่ว่าที่ติแบบอย่างเดียวสำหรับ dance performance นี้เรารู้สึกว่ากล้องมันล่อนเร็วไปไหม มีใครคิดเหมือนเราไหม คือเรารู้สึกว่าแบบ กล้องมันล่อนเร็วแล้วมันดูไม่ค่อยโฟกัสหน้า คือถ้าเกิดไม่ใช่แบบมุม close up หรือว่ามุมที่เป็น medium อะเราจะรู้สึกว่าเหมือนเห็นหน้าน้องผ่านๆไปมาก แล้วมันเลยทำให้แบบ คือมันเลยเน้นแบบเห็นภาพรวม ก็เข้าใจแหละว่าเป็น dance perform เราก็เลยมีความรู้สึกว่าควรจะมี MV มาให้น้องไหม หรือว่าอาจจะเป็นอะคูสติกไหม หรืออะไรสักอย่างที่ทำให้แบบเราได้เห็นหน้าน้องๆแต่ละคนแบบชัดขึ้น อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเราแบบคิดไปเองหรือเปล่าเนาะ ก็อาจจะเป็นแบบ ติติไว้อะไรอย่างงี้นิดนึงนิดนึงละกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือกด subscribe นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อติดตาม reaction ใหม่ๆนะคะ ว่ารอลุ้นกันว่าจะทำ react อะไรมาให้ทุกคนได้ชมอีกนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย